สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง บัวตองสายจ๊วดครับวันนี้มาดูครับ คาราวานที่จะขน น้องช้างกลับบ้านครับกับ เคยได้ยินแต่น้องช้างกลับสุรินทร์บุรีรัมย์ครับครั้งนี้เป็นน้องช้างกลับมหาสารคามครับ วันนี้ เรามาชมบรรยากาศ พ่อควานก็กำลังช่วยกัน จะลำเลียงของขึ้น รถ ครับ รถก็เป็นรถสิบล้อ มาจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จาก บุรีรัมย์ครับ เพราะว่า รถสิบล้อคันนี้ก็เขาก็ได้ บรรทุกช้างประ ประจำครับ นี่ครับพ่อควานก็ ช่วยกันเอา รถเข็นพร้อม เตรียมจะ ขึ้น กลับบ้านครับ ข้าวของนี้ครับสับปะรดที่ พ่อควานก็จะบรรทุกไปให้ ช้าง ได้กินครับ วันนี้ ทางแม่ลาดีก็จะได้กลับบ้านครับ พ่อควานก็ช่วยกันหลายๆคนครับดูครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ตอน ช่วงสิบโมงครับ เราก็จะได้ เอาต้นสับปะรดขึ้นแล้วเราก็จะไปเอา ช้างขึ้นครับ ดูครับเราก็ จะเอาสับปะรดทั้งหญ้าไปด้วยครับเผื่อไปไว้ให้ แม่ลาดีกินตอน ถึงบ้านครับเพราะว่าอยู่แถว สารคามก็ ไม่มี ไม่มีหญ้าไม่มีต้นสับปะรดครับ ครับ ควานช้างหลายๆคนก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน พ่อ ควานหลายๆคนก็ช่วยกันครับ ดูครับ บรรยากาศ ที่ เราก็กำลังจะ เอาต้นสับปะรด กลับบ้านครับ ดูครับ บรรยากาศ ที่พ่อควาน ร่วมด้วยช่วยกันครับนี้ก็ เป็นรถที่มาบรรทุก แม่ลาดีกับ มหาสารคามครับ ครับ ก็ คันนี้ครับหนึ่งใน คันนี้ที่เคยมา พาน้องช้างสี่เชือกกลับ สุรินทร์ครับนี้คันนี้เราก็ได้ ติดต่อมา ให้ บรรทุกแม่ลาดีกลับ มหาสารคามครับ ดูครับ ดูดูพ่อควานก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆคนครับ ร่วมด้วยช่วยกัน หลายๆคน เราก็มาชมบรรยากาศโดยรอบครับ บรรยากาศโดยรอบก็ มีช้างหลายๆเชือกครับ ถ้าสถานการณ์ โควิดยังไม่หายก็น้องช้างก็จะทยอยกลับบ้าน เรื่อยๆครับ นี่ครับ พ่อควานก็ กำลังช่วยกัน ทำงาน เพื่อเอาต้นสับปะรด เพื่อเอาต้นสับปะรด กลับไปให้น้องช้างอยู่ที่ มหาสารคามครับ เพราะว่า เคยได้ยินแต่ ช้างอยู่ที่สุรินทร์บุรีรัมย์กลับบ้านมาครั้งนี้ เป็นช้างมหาสารคามกลับบ้านครับ มหาสารคามเขามีช้างอยู่สามเชือกครับอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ครับจังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้ เราได้ มา มีโอกาสมาส่งน้องช้าง กลับบ้านคือพังแม่ลาดีครับ จะกลับมหาสารคามครับ เพราะว่า เอาต้นสับปะรดขึ้น เสร็จเราก็ จะไปเอาน้องช้างขึ้นครับ ครับ วันนี้ พ่อควานก็กำลังจัดแต่ง รถให้เรียบร้อยเพื่อ นำสับปะรดขึ้นก่อนแล้วก็ จะนำน้องช้างขึ้นทีหลังครับ นำน้องช้างขึ้นทีหลังครับ ครับ บรรยากาศ รอบๆครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ดูครับ นี่ก็เป็น สถานที่ สวนช้างหมู่บ้านชาวเขาครับ ก็มีช้างหลายๆเชือกครับที่หลงเหลืออยู่ ถ้าเชือกไหน แบกภาระไม่ไหวเขาก็จะ ได้นำ ช้างกลับบ้านครับ นี่ครับ เราก็กำลังลำเลียงต้นสับปะรด ขึ้นรถครับต้นสับปะรดที่พ่อควานเป็นนำมาก็เป็นสับปะรดที่สวยงามมากครับ ที่สับปะรดที่สวยงามมากครับ กอใหญ่ครับ กอใหญ่มากครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ พ่อควาน หลายๆท่านก็ช่วยกัน ครับ ครับ
ไปน้ำเขาแล้วพอกระทั่งตกหลุมก็จะได้
เราก็ มาชมบรรยากาศพ่อควาน ร่วมด้วยช่วยกัน หลายๆ คนครับ
เขา
นี่ก็ พ่อควานแม่ลาดี กำลังเอา ต้นสับปะรด ขึ้นให้น้องช้างครับ นี่ก็ควานเหลี่ยมควานเหลี่ยม ก็ชมบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆโดยรอบ สวนช้าง ส่วนมากช้างอยู่ที่นี่ก็ จะเป็นช้าง พังครับตัวเมียครับซะส่วนใหญ่ครับ ครับอากาศร้อนมากครับ วันนี้แม่ลาดีก็จะได้กลับมหาสารคามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องของบัวตองสายจ๊วดด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ